ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สามสาวมันจะพาไปเลาะร้านค้าครับ จะได้หยังเนี่ย สามสาวมันจะพาไปเลาะร้านค้าครับ จะได้หยังเนี่ย คนละทุกคนจะเลือกเลย มันหน่อยพอเนาะเอาห้าสิบพันก็ได้ เอาเด้อ ให้คนละหาให้งบคนละห้าสิบพันเด้อ อยากซื้อหยังก็ซื้อรถ
เป็นวันพุธเลย
เออ เจ้าเลือกเอารถบวก
ลูกมน
บวกเอารถเปิดแล้วครับร้านค้า เดี๋ยวให้ผู้สาวซื้อของ จะมีจะได้อีหยังซื้อคนละห้าสิบพันจะได้อีหยัง เลือกเอารถเด้อ
เอ้า อีด ด้วยหวาน
เจ้าอยากได้หยังเลือกเอารถบ่ได้เกี่ยวกับไอ้ตัวของเฮาจะซื้อเด้ออันนี้พวกเจ้าซื้อของใส่ส่วนตัวเด้อ
เอาอีดได้ไหม
มันแซ่บมัน
เออ
เดี๋ยวสิ
อีดเป็นพันเลยกูพัด
พลาด
บวกบวกให้เพิ่นนะเด้อ
วันพุธ
เดี๋ยวจังจะคิดร่วมกัน
ไล่เลย
โย สเปซ
นี่เด้อ
แปะ ฉันเป็นหุ่น
ให้มันได้ให้มันได้ห้าสิบพันเด้อ
ฉันพูดอะไร
ไม่เคย
อืม
บูเศร้า
น้ำเลย
ร้านค้าเพิ่นครับ แม่ค้า
จำห้องน้ำด้วย จ้า
ยาสระผมยาหยังก็ซื้อก็ได้ตัว แป้งอันเด้ พูดน่ะ
อยู่นอก
บวกบวกไป
nhẹ nhẹ nào lệ
แยกแยกคนละถุงโลดเด้อ
นับอืม
แยกให้เพิ่นคนละถุง โลด
Nhẹ nào lệ
มันสอง
ไม่นับเห็นนะเราเขาไม่นับกันเนาะ
สอง
นี่
มนบิลดกินเละไง
เลอะห้าพัน
อินคือบิลดกินมานาน
โอ้
นี่
โยวันจันทร์อีกไร วันจันทร์อีกไร
เอาจันอีกไปอ่ะ ประมาณ
ไม่วันจันทร์อีกไร
ไอ้คือที่เก้า
เอาไปใช้ชีวิต
เออ
กิโล
ให้สาวๆเพิ่นเลือกซื้อคนละห้าสิบพันนะครับนี่เพิ่นจะได้อีหยังเนี่ย
สิบเป็ด
น่ะอีกนะ
ห้าสิบพันอยู่ลาวจะได้หยังเนี่ย
น้ำหอมน้ำหอม
มันที่ที่มือ
บาร์
อิดเอาไป มานำเรือพันหนึ่งเลยอิดเอ๊ะแกอื่น
เลือกเอาแต่ของใส่เจ้าของนั่นน่ะเดี๋ยวไอ้ของอื่นเขาจะซื้อเองต่างหาก ของกิน
เรื่องเรื่องที่
เป็นไง เลือกได้ครบแล้วบ่ ได้หยังสาวนี่ ได้ นี่บ่ห้าสิบพันได้บ่นี่ครับ ป้าดได้คนละถุงละละโซบละโซบเลย นะ
สิบสี่
จิบจิ จะมวยนะ ใจเราเลย
โอ้มีแต่ผู้สาวงามๆตัวนี้ได้กินนมแล้ววะ ได้กินแล้วเนาะ อยู่ปอใด ฮะ ผู้สาวน้อยนี่อยู่ปอใดนี่ อยู่ปอใด มีแต่ผู้งามๆเด้ครับนี่โอ้ใหญ่มากเป็นสาวเด้นี่ อ้าวแซ่บอยู่บ่ขนม แซ่บ นี่นี่เพิ่นนี่
คนดาวน้ำ
มามาเอาขนมมาเอาขนม
ดาวน้ำเนาะ
อ่า น่ะ พาผู้สาวไปเลาะร้านค้าครับ เบิดสามแสน ได้ของใส่น้ำได้ ขนมน้ำ ไปแกงหน่อไม้ต่อเฮาบัด